ถ้าใครกำลังหาที่ดิน 1 ไร่ ติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดวิวเขา ด้านหน้าติดวิวเขา น้ำไฟพร้อมครับ ต้องดูโครงการนี้เลยครับ The River Mountain 2
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
ตอนนี้เหลือแค่ 3 แปลงราคาเท่าไหร่พี่
389,000 ครับแถมรั้วลวดหนาม 3 ด้าน
แค่นี้ผมว่าน่าจะสะกดใจหลาย ๆ คนได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แค่ของแถมแล้วก็ราคาโอนฟรีด้วย
โอนฟรีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ถ้าใครกำลังหาที่ดิน 1 ไร่ขนาดกำลังดีเลยใช่ไหมครับ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้ฮะของสาธารณะนะ ด้านหลังติดวิวเขา ด้านหน้าติดวิวเขา น้ำไฟพร้อมครับ ต้องดูโครงการนี้เลยครับ The River Mountain 2 ไปดูนะฮะว่ามีแปลงไหนบ้าง ตอนนี้เราอยู่กับพี่บูมนะฮะเจ้าของโครงการสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พี่บูมตอนนี้หลาย ๆ คนคงอยากรู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหนกันพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองประดู่นะครับผมอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
หลาย ๆ คนคงรู้นะฮะว่าเลาขวัญแห่งเนี้ย เป็นเขตติดต่อกับสุพรรณบุรีหรืออู่ทองนี่นะฮะ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพเลย100 กว่าโล
100 กว่าโลเองครับผม
ตอนนี้โครงการใกล้ต้องบอกว่าเหลือแค่3แปลง
3 แปลงครับ
และก็ติดถนนคอนกรีตมี
2 แปลงติดถนนคอนกรีต
ราคาเท่าไหร่พี่
ต้องบอกว่าราคาพิเศษเลยครับ
ครับ
389,000 ครับ
แถม
แถมรั้วลวดหนาม 3 ด้าน
โอเคแค่นี้ผมว่า น่าจะสะกดใจหลาย ๆ คนได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแค่ของแถมแล้วก็ราคาโอนฟรีด้วย
โอนฟรีครับผม
ไปดูรายละเอียดแต่ละแปลงกันดีกว่าครับ แปลงแรกพี่บูม G3
ครับ ครับ
ผมว่า ถ้าคนมาดูนะน่าจะเป็นแปลงนี้ตัวเลือกอันดับหนึ่ง
ครับ
ในใจเพราะว่ามันติดถนนสองด้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่
หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ยเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
ด้านนี้นะครับผม
ครับ
กว้าง 35 เมตรครับพี่
35 เมตร
ใช่ความยาว 55 เมตรครับ
โอ้กำลังสวยนะ
ใช่ครับผม
ที่สำคัญด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเนี่ย ทิศตะวันออกใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่
ทิศตะวันออกด้วยนะฮะอันนี้คือ1ไร่นะ
ตะวันออก 1 ไร่ครับผม
ไปดูแปลงที่2ฮะซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน เราเดินตามถนนคอนกรีตไปเลยฮะมาเลยจะบอกว่าถนนคอนกรีตเนี่ย ไม่ได้แบบเป็นเลนเดียวนะ ดูฮะดูรถตู้ทีมงานฮะยังเหลือแบบรถ10 ล้อผ่านได้เลยอะสบายเลยนะฮะเป็นทางหลวงเป็นคอนกรีตทางของทางหลวงใช่ไหมพี่บูม
ใช่ครับพี่
นี่ แปลง G3 เนี่ยพี่ ผมต้องบอกอย่างนี้ พอผมมายืนเนี่ยหนึ่งเลยลมโฟลว์มาก
โอ้
สองวิวเขา
ครับ
ด้านหลังเห็นไหม ถ้าด้านหลังเราต้องบอกว่าเป็นลูกนู้นนะซึ่งเป็นเทือกเขาของกาญจนบุรี
ครับ
ใหญ่มากนะแต่ว่าถามว่ามันไกลไกลแหละแต่ไม่เป็นไรดูเทือกเขานี้น่าจะเป็นเขาพ่อปู่นะ
ใช่ครับพี่
นี่ฮะเป็นเทือกเขาเลยสวยมาก น่ะ ยาวไปถึงนี่เลยนะด้านหน้าของแปลง G3 และ G4 ฮะ นี่เลยเป็นเขาแบบนี้เลยฮะ นู่นฮะยาวนู่น สวยครับก็ถ้าถามว่าเทือกเขาเนี่ย360องศาไหมถ้าตัดต้นไม้ตรงนี้ออกอะผมว่า360
ครับ
เกือบ360องศาดีกว่าเคลมนี้นะฮะ
ครับ
นี่คือวิวของแปลง G3 ฮะสวยจริงๆและลมโฟลว์มากๆเลยดูจากธงนี่ ที่เห็นด้านหลังนี่ไม่ใช่หลักกิโลนะฮะ เป็นคุณหนิงนะมาถือป้ายให้นี่พี่ FC แล้วจำได้ว่า G4 แปลงนี้สวยไม่แพ้กันจุดเด่นคือติดถนนคอนกรีตนะพี่เนาะ
ใช่ครับพี่
ติดถนนคอนกรีตลักษณะเดียวกับ G3
ครับ
แต่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเพราะว่าติดถนนแค่ด้านเดียว
ใช่ครับ
ขนาดหน้าแปลงเท่ากันไหมพี่
นี้จะยาวกว่านิดนึงครับ
ด้านหน้านะ
ด้านหน้า40เมตรครับ
อ๋อเป็น40 เมตรครับ
ใช่ครับ
ด้านหลังก็40
ความยาว45ครับ ใช่ครับ
45เหลื่อมกันเล็กน้อยแต่ว่าขนาดกำลังสวยเกือบจัตุรัส
นิดเดียวครับ ใช่ครับพี่
วิวเหมือนกันด้านหลังเนี่ยก็เป็นวิวเดียวกับ G3 เลยนะฮะแล้วลมเหมือนกันเลยหันหน้าเข้าทิศตะวันออกเหมือนกันนะฮะที่สำคัญคืออันนี้ผมให้ดูตัวอย่างคืออันนี้คือเขาเดินน้ำเดินไฟเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับพี่
น้ำเนี่ยเป็นน้ำอะไรพี่บูม
อันนี้เป็นประปาหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ
ประปาหมู่บ้านนะ
ใช่ครับผม
คือไม่ใช่น้ำบาดาลขุดขึ้นมาแล้วก็
ไม่ใช่ครับเป็นประปาของหมู่บ้านเลยครับผม
โอเคคือสามารถล้างได้อาบได้แล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือแปลง G3 และ G4
ครับ
ซึ่งพี่บูบอกว่า 1 โอนฟรีน้ำไฟถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ที่สำคัญล้อมรั้ว3ด้าน จะพูดได้เคลียร์คัดเลยนะก็คือด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังถูกไหมเป็นกล่องแบบนี้
อ่า ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ด้านหน้าเนี่ยทำไมต้องเหลือไว้
ก็เผื่อลูกค้าที่เขาอยากจะทำรั้วแบบ แบบเขาเลือกได้ใช่ครับ
สวยงาม บางทีถ้าเราไปกั้นหมดมันก็เนาะทำลายทัศนียภาพ
อ่า ใช่ครับพี่
เดี๋ยวไปดูแปลงสุดท้ายฮะต้องบอกว่าอันนี้ถูกสุดเลย
ถูกสุดเลยครับ
แต่สวยนะ
สวยครับ
ไปดูกันครับ และมาอยู่ที่แปลง K3 ซึ่งเป็นแปลงที่ต้องบอกว่าถูกที่สุดแหละ
ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยครับ ลดลงอีก 10,000 ครับ
10,000 บาท
379,000 ครับ
แต่ว่าเรื่องของแถมไม่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับพี่
เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญคือถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวเนาะ
ครับ
เสียงรถเสียงอะไรไม่ค่อยเข้าเนี่ยต้องแปลงนี้สงบปุ๊บดูดิ
ใช่ครับพี่
แล้วยิ่งวิวเขาตรงนี้นะผมว่ามันสวยมากเลยมันเริ่มเข้าแบบเข้าใกล้เขาก็เรื่อยๆอ่ะเต็มตาแล้วฝั่งนี้ก็ยังเห็นนะครับ
ครับ
แต่เราต้องพูดถึงเรื่องหน้าแปลงแล้วกัน
ครับ
หน้าแปลงจะหันหน้าไปทางนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นทิศใต้นะ ลมโกรกมากจะบอกว่าลมโกรกมากทิศใต้ทิศตะวันออกครึ่งตะวันตกอยู่ฝั่งนี้โอเคเป็นทิศที่
ทิศใต้
perfect สำหรับผมนะผมชอบมากหันหน้าไปทางทิศใต้บ้านทุกหลังของผมหันหน้าไปทางทิศใต้รับลมดีมากครับ
ครับ
อ่ะตะกี้เราคือค้างเรื่องเสาไฟฟ้านะพี่บุ๋ม
ใช่ครับพี่
เสาไฟฟ้าเนี่ยต่อขยายมาจากเสาหลักเลย
ขยายเขตที่การไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายเลย
ถูกต้องตามกฎหมายเลยครับผม
ใช้พอแน่นอน
โอ้เหลือๆครับ
แอร์ติดได้ไหม
สบายครับพี่
หลายๆคนก็ต้องติดแอร์กันอยู่แล้วนะหน้าร้อนๆนี้เนาะ
ครับ ครับ
ติดแอร์แต่ว่าตอนเย็นๆก็รับลม flow แบบนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปกันเลยคือ ตอนนี้แปลง The River Mountain 2 เหลือ
ครับ
3 แปลงเท่านั้น
3แปลงครับ
G3 G4 และ K3
ครับ
3 แปลงเท่านั้นง่ายๆเลยเริ่ม 379 แถมรั้ว
ครับ รั้วลวดหนามครับ
3 ด้าน
3ด้าน
รั้วลวดหนามนี่คือมีตอกไอ้นี่ด้วยนะปูนด้วยใช่ไหม
คือเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
เหลือแต่ด้านหน้าให้ดีไซน์กันเอาเอง
ใช่ครับ
อ่ะที่สำคัญโอนฟรี
โอนฟรีครับ
น้ำไฟฟรี
พร้อมนะครับ
ใครสนใจนะ ทักไลน์เข้ามาครับที่ @aulaad @uland นะหรือโทร 090-199-9369 นะครับวันนี้ขอบคุณพี่บูมมาก
ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไป คุยกับเพื่อนบ้านเลยได้ไหม
ได้เลยครับพี่
อันนี้คือเพื่อนบ้านจริงหรือคุณบูมเซตขึ้นมา
เพื่อนบ้านจริงๆเลย
เพื่อนบ้านจริงๆนะ
ใช่ครับ
โอเค ขออนุญาต อันนี้คุณบูมห้ามเข้านะเพราะว่าเราจะแอบไปถามดีไหม โอเคไป ขอบคุณครับคุณบูมครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เอาแปลงนี่นะ เอาแปลงนะ ได้ปะ <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไป M6 เขาบอกว่าลึกสุดเลยแล้วก็ทำไมเขาถึงซื้อเดี๋ยวไปดูนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าแปลงของพี่สมใจ M6 เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบ้านพี่สมใจนะฮะ เข้าทางนู้นเลยใช่ไหมครับ พี่สมใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่งก่อน
อ๋อเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่ง โอ้โหเฟี้ยวเลย นี่คือพี่สมใจที่ เป็นลูกค้าของโครงการคุณบูมจริง
ใช่ใช่รายแรกเลย
รายแรกเลยเหรอทำไมถึงเลือกในสุดอ่ะ
<laughs> มันไม่จำเป็นจะต้องนอกหรือในเราชอบทำเลอากาศธรรมชาติ แล้วก็เพื่อนบ้านที่นี่สะดวกสบายทุกอย่าง
แต่เราขายของนะ
แล้วเราขายของด้วยเราก็เลยต้องเลือกตรงนี้
อยู่ข้างใน อ๋อเอา
ทีแรกก็จะเอาข้างใน ข้างในเราได้เฉพาะคนที่ว่าจะมาปลูกบ้าน ถ้าเขาไม่มาปลูกบ้านกันหมดอดตายเลย
อ๋อ อ๋อ
เลยเอาแบบนี้ทั่วไปเลยที่ไหนไหนมากันหมด
พี่สมใจย้ายมาจากที่ไหน
สะดวก สมุทรปราการจ้ะ
ทำไมถึงเลือกที่เนี่ย
ก็อย่างที่บอกอ่ะมาดูครั้งแรกนะก็ชอบเลย
ถามเป็นคำถามหนึ่งที่ลมโฟโฟแบบเนี้ยลมเย็นๆแบบเนี้ยมีใครเปิดพัดลมไหม
ไม่มีนะหนาวไงเนี่ยไม่สบาย <laughs> ไม่สบายว่าอย่างนี้เหมือนหน้าหนาว
<laughs> คือลมธรรมชาติ
ใช่ลมธรรมชาติอากาศดีพัดลมเนี่ยตั้งเรียงเลยเกียมจะไปลูกสาวใช้แล้วเนี่ย
โอ้โหเนี่ยดู
ขนมากี่ตัวตัวมาหมดเลยไม่ต้องเปิดลมแบบนี้เลยอากาศดีธรรมชาติดี
ไม่ต้องเปิดเลยเหรอ วิวสวยเนาะ
วิวสวยด้วยเกียมจะทำหมูกระทะเนี่ยไม่รู้จะ work ไหม
โอเคงั้นเชิญชวนนิดหนึ่งพี่ใครจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้มาเป็นเพื่อนบ้านกันมากินข้าวกัน
รีบเลยตอนนี้เหลือน้อยมาก
3 แปลง
ใช่นาทีทองถ้าช้าอดบดเจอที่อื่นแพงไม่ได้ราคานี้
อ่ะรีบตัดสินใจนะ
ได้
รีบๆมาเป็นเพื่อนบ้านพี่สมใจ
บอกเลยรีบมาตัดสินใจมาตอนนี้ได้ราคานี้แล้วก็ถูกกว่าที่อื่นแล้วถ้าช้าอดบดเจอที่อื่นโคตรแพง
อ่ะ ว้าวโอเค
แพงแล้วไม่ได้วิว
มีอาหารตามสั่งมีร้านหน้าผัดซีอิ๊วหอยทอดข้าวมันไก่สุกี้
มีทุกอย่างเลยอยากกินอะไรสั่ง
ป้าสมใจ
ยกเว้นแมว
ก็ไม่ได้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 
แมวจะไม่มี
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
จ้า